ว้าว กินสีส้มก่อนดีกว่า
เอ้า หมดอายุแล้วนี่
โอ๊ยทำไมปวดท้องจังเนี่ย ในที่สุดก็ได้ซื้อสักที เยลลี่ลูกตา30 ลูกถูกมากเลย100 เดียวเอง เฮ้ยพ่ออยู่นี่นา เราต้องแอบเอาไว้ก่อน
อ้าวดีเจกลับมาแล้วเหรอลูก เดี๋ยวฝากดูข้างล่างด้วยนะพ่อพาน้องขึ้นข้างบนก่อน ปุ๊บจึงไปโว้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  นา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 
ไปแล้วสักที ทีนี้ก็จะได้กินเยลลี่ลูกตา ว้าว กินสีส้มก่อนดีกว่า เอาละ อร่อยอ่ะ เอาละต่อไปสีเขียว อร่อยฟิน อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆอิ่มละเก็บไว้กินต่อพรุ่งนี้ดีกว่า ได้นอนสักที สบาย โอ้ยทำไมปวดท้องจังเนี่ย โอ้ย ทำไมปวดท้องจัง ปวดท้องไม่ไหวแล้วไปเข้าห้องน้ำก่อน มาแล้ว ก็ยังชั่ว เอ้าเฮ้ยมันก็ยังปวดท้องอีก ยังปวดท้องอยู่อีกเลยอ่ะ ไปบอกพ่อดีกว่า พ่อครับ
เอ้าว่าไงดีเจปวดท้องเป็นอะไรเนี่ยแล้วเข้าห้องน้ำหรือยังเนี่ย
ผมปวดท้องอ่ะ เข้าแล้วครับ
กี่รอบเลยเนี่ย
2-3 รอบแล้วครับ
เฮ้ย 2-3 รอบเลยเหรออย่างนี้ท้องเสียแน่เลย ว่าแต่เรากินอะไรแปลกๆไปไหมเนี่ยช่วงเนี้ย
ผมก็ไม่รู้นะครับ
ถ้ากินเหมือนกัน พ่อกับน้องก็ต้องท้องเสียเหมือนกันสิหนูกินอะไรที่แตกต่างจากที่บ้านซื้อมาไหมเนี่ย
ผมกินเยลลี่ลูกตาครับ
ฮะเยลลี่ลูกตาเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะไปงั้นพ่อว่าถ้าถ่ายอย่างเงี้ยปวดท้องอย่างเงี้ย ไปหาหมอก่อนไป
ไป
เนี่ยได้ยามากินเลยเห็นไหม
โอ้
อ่ะ นั่งก่อนลูกอ่ะนั่งเร็วนั่ง เนี่ย สรุปว่าท้องเสีย เพราะว่าได้รับเชื้อแบคทีเรียอะไรทุกอย่างนึงไงนั่นเยลลี่ลูกตาที่หนูกินใช่ไหม ไหนพ่อดูหน่อยสิ เอ้า หมดอายุแล้วนี่นี่เองน่าจะเป็นสาเหตุให้หนูปวดท้อง เนี่ยดีเจก่อนจะกินอะไรเนี่ยดูฉลากให้ดีด้วยนะลูกนะเพราะพ่อคิดไว้แล้วว่าลำไส้อักเสบมันคงไม่ได้เป็นกันง่ายๆหรอกมันต้องใช้ระยะเวลาในการ สะสมอยู่พอสมควรงั้นก็นอนพักผ่อนเยอะๆนะลูกกินยาตามที่หมอสั่งด้วย โอเค ทุกคนครับจำไว้นะครับว่าก่อนที่จะกินอะไรเนี่ยอย่าลืมอ่านฉลากให้ชัดเจนนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย